ล่าสุดสมเด็จฮุนเซน ผู้นำของกัมพูชาออกมาโพสต์ ท้าต่อให้ไทยเนี่ย ปิดด่านสักห้าร้อยปี กัมพูชาก็อยู่ได้ กัมพูชาก็ไม่ตายว่าอย่างนั้น สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว อย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาพี่น้องครับ ล่าสุดฮุนเซนเนี่ย ผมว่าน่าจะอาการป่วยหนัก หรือไม่สบาย น่าจะอาการแบบหลงหลงลืมลืม โพสต์วันละสามโพสต์สี่โพสต์ ล่าสุดนี้อ่านักข่าวไทยก็นำเสนอไปแล้วเนาะ สมเด็จฮุนเซนเขาออกมาโพสต์ประเด็นเรื่องการเปิดด่านนะครับ หลังจากที่มีการอ่าลงนามหยุดยิงอ่าหยุดลงนามสันติภาพที่มาเลเซียอ่าแล้วก็หลังจากนั้นมาเขมรก็คงจับตานั่นแหละ เอาง่ายๆคือฝั่งของกัมพูชาหรือเขมรเนี่ย จับตาว่าจะมีการเปิดด่านไหมอ่าเห็นท่าทีของไทยนายกไทยกลับมาประชุมเสร็จเรียบร้อยอ่านักข่าวถาม ประชาชนคนไทยถาม ก็ไม่ได้มีการเรื่องที่จะเปิดด่านฮุนเซนเนี่ยก็เลยเสียฟอร์มนั่นแหละ เอาง่ายๆ ก็คือออกมาโพสต์อ่าเห็นว่าไทยไม่เปิดอยู่แล้วไงนะครับ กลัวเสียฟอร์มนะครับ มาดูนะครับฮุนเซนโพสต์นะครับอ่าเมื่อสามนาทีที่แล้วอ่าอันนี้นักข่าวไทยเขาเอามาแปลเป็นเป็นภาษาไทย นับตั้งแต่มีการลงนามแถลงการสันติภาพไทยและกัมพูชา ระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาอ่าการประสานงานของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียน และประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เราเห็นว่ามีความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญ นับตั้งแต่การประชุม เจ บี ซี อาร์ บี ซี ไปจนถึงการอถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่พื้นที่ขัดแย้งครั้งแรกโดยมีการตรวจสอบโดยทีมสังเกตการอาเซียน เอ โอ ที นี่เป็นการก้าวไปสู่การยุติ หรือลดสงครามกลางเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งเราต้องร่วม เราต้องร่วมเฉลิมฉลอง นอกจากการแสดงความยินดี ผมรู้สึกว่าจำเป็นต้องแจ้งให้ชาวกัมพูชาทราบ ไม่ให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับการเปิดด่าน อ่า อันนี้เริ่มเข้าเนื้อหาแล้วนะ พรมแดนไทยและกัมพูชาอีกครั้งเนื่องจากเมื่อเร็วๆนี้มีผู้นำไทยบางคนได้พูดกันมากเกี่ยวกับการเปิดด่านพรมแดน ซึ่งอาจกลายเป็นหัวข้อในการหาเสียงเลือกตั้งในอนาคตของไทยก็ได้ อันนี้ก็เริ่มที่จะ อ่า พูดถึงเอาง่ายคือแซะไปที่การเมืองไทย อ่า การที่ผู้นำไทยรวมถึงนายกรัฐมนตรีของไทยพูดถึงการเปิดด่านชายแดนกันมากขนาดนี้ก็ให้ก่อให้เกิดความสับสนในหมู่ชาวกัมพูชา หรือในหมู่คนไทยว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นเป็นผู้ร้องขอให้ฝ่ายไทยเปิดด่านอีกครั้ง ผมไม่อยากให้ชาวกัมพูชาต้องนอนจมอยู่กับความเข้าใจผิดสำหรับคนไทย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยที่ถูกจัดฉากเพื่อการเลือกตั้งกำลังจะมาถึง โดยการเปิดด่านตรวจคนเข้าเมือง อ่า กลายมาเป็นหัวข้อในการหาเสียงเช่นกัน อันนี้นี่คือสมเด็จฮุนเซนที่เขาโพสต์ ก็ประมาณว่าตั้งแต่การประชุมมาเลเซียนะครับ ตกลงกันนี่ เอาง่ายๆคือยังไม่มีการเปิดด่าน ไม่มีการเจรจาเรื่องการเปิดด่าน ที่กัมพูชาได้ก็คือหยุดยิงลงนามสันติภาพ สอง กัมพูชาก็ได้ทหารกัมพูชากลับคืน ที่ว่าถูกทหารไทยนะครับจับ อ่า เอาง่ายคือเรียกว่าเชลยศึกนะครับ กัมพูชาก็ได้กลับคืนไป อ่า ไม่รู้จำนวนกี่คน อันนี้ข้อมูลไม่แน่ บางคนก็ว่าสี่คน บางคนก็บอกว่าทั้งหมดนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ที่ฮุนเซนบอกว่าปิดด่านไปสักห้าร้อยปีก็ไม่กระทบต่อนะครับ ทำไมฮุนเซนไม่ไม่มาขนเอาแรงงานเขมรอยู่ในเมืองไทยกลับ ถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าเขมรหรือกัมพูชาเนี่ย ต่อให้ไทยตอบโต้แบบไหนก็ไม่ส่งผล เอ้ยทำไมไม่มาขนแรงงานกัมพูชากลับหมดเลย ทำไมทำไมไม่หางานหาการให้กับ อ่า กับแรงงานกัมพูชา ทำไมต้องลักลอบเข้ามาที่ประเทศไทย แม้กระทั่งประกาศเคอร์ฟิวอยู่นะครับ ก็ยังเข้ามา เข้ามาได้ยังไงครับ ฮุนเซนพูดเนี่ยพูดตั้งแต่อยู่ในกรุงพนมเปญนะทุกคน ไม่ได้ลงมาดูพื้นที่นะ ว่าพื้นที่เนี่ยชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้ามาเมืองไทยทุกวันทุกวันเนี่ยสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือว่าเขาคงจะไม่เห็นเนาะ เขาอาจจะจะไม่เห็นคุณค่าชีวิตของชาวกัมพูชาหรือเปล่า ไม่งั้นคือเขาก็คงจะไม่อยู่ได้ถึง สี่สิบ ปีเนาะนะครับ แม้กระทั่งนะครับ ทหารเขมรตั้งแต่ต่อสู้กับไทยที่มีปัญหากันตามแนวชายแดนเนี่ย ทหารเขมรตายไม่รู้กี่พันคน สื่อต่างประเทศเขาก็ว่าตาย สองพัน คน บางประเทศเขาก็ว่าตายนับพันคน แต่ในประเทศกัมพูชาไม่มาเก็บแม้กระทั่งศพทหารตัวเอง ปล่อยให้เน่าเน่าเกลื่อนนะครับ ตรงสมรภูมิ อ่า ตรงชายแดนไทยและกัมพูชา เออ ชีวิตของคนเขมรเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้มีค่าเท่ากับฮุน ถ้า อาจจะไม่มีค่าในสายตาฮุนเซนนะ แต่ว่าชีวิตคนไทยทหารไทยเนี่ยมีค่านะ ดูการเยียวยานะครับ สิบ ล้าน เยียวยาทหารไทย สิบ ล้านเสียชีวิตพลเรือนอีกประมาณเท่าไหร่ครับทุกคน คอมเมนต์มาบอกหน่อย อ่า ลืมข้อมูลแล้ว แปด ล้านใช่ไหม ขนาดประชาชนไม่ได้เกี่ยวไม่ได้สู้รบนะครับ โดนลูกหลงเสียชีวิตนี่เอาเอาไป แปด ล้าน บาดเจ็บ ห้า ล้านนะครับ ทหาร อันนี้คือคุณค่าชีวิตของคนไทย แต่ทหารกัมพูชานะครับ แม้กระทั่ง สามแสน ต่อศพนะครับ ฮุนเซนยังยังไม่อยากเจอศพทหารตัวเองเลย คิดดูนะครับทุกคน <laughs> อันนี้คือผู้นำโคตรเผด็จการเลยนะ ฮุนเซน นี่แหละครับทุกคน ไม่ไม่ต้องไปปิดถึง ห้าร้อย ปีหรอกนะครับ ปิดตั้งแต่นี้ไปถึงปีหน้านี่นะครับ เขมรก็ไม่มีที่แล้วนะครับ ไม่มีที่ทำมาหากินแล้ว แล้วตามแนวชายแดนเนี่ยคือจับได้แล้วส่งกลับส่งกลับส่งกลับ อ่า ไอ้ที่ลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายอ่ะ ส่งกลับหมดเลยนะครับ ให้เขาไปหาฮุนฮุนเซนนุ่น ให้ให้ให้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยหางานให้ทำนะครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำด้วยครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ